และเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะก็มีเหตุลอบวางระเบิดรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณของสภ.หนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะเจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปหกนายด้วยกันจากการตรวจสอบวงจรปิดไปพบว่ามีการยิงตอบโต้กันด้วยค่ะ เสียงจากกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพขณะที่เกิดระเบิดดังขึ้นหนึ่งนัดก่อนจะมีเสียงปืนหลายนัดเกิดขึ้นเมื่อช่วงสี่ทุ่มที่ผ่านมาบริเวณทางหลวงหมายเลขสี่สิบสองช่วงปัตตานีหาดใหญ่ทางเข้าบ้านใหม่ทุ่งนเรนหมู่เก้าตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีซึ่งมีผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดรถยนต์กระบะของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองจิกจนเสียหลักตกข้างทางเจ้าหน้าที่ทั้งหกนายที่โดยสารในรถได้รับบาดเจ็บหลังเกิดระเบิดเจ้าหน้าที่พยายามใช้อาวุธประจำกายยิงตอบโต้เพื่อไม่ให้ผู้ก่อเหตุเข้ามายิงซ้ำค่ะ
ระเบิดเสาไฟฟ้าเหรอ
ล่าสุดเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ปิดกั้นเส้นทางจุดเกิดเหตุเพื่อความปลอดภัยเพราะเกรงว่าอาจจะมีระเบิดอีกลูกหวังทำร้ายเจ้าหน้าที่จึงเข้าไปเคลียร์พื้นที่ก่อน จุดที่เกิดเหตุอยู่บริเวณริมทางระหว่างเสาไฟฟ้าก่อนถึงศาลาริมทางก็มีกองทรายกระจัดกระจายไปทั่วค่ะห่างไปประมาณร้อยเมตรพบรถยนต์กระบะเสียหลักตกอยู่ข้างทางสภาพเสียหายเจ้าหน้าที่ยังกันไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าขณะที่ตำรวจชุดร้อยเวรสภ.หนองจิกหกนายใช้รถยนต์กระบะหุ้มเกราะมีเจ้าหน้าที่สี่นายอยู่ภายในรถอีกสองนายอยู่ด้านหลังกระบะกำลังเดินทางกลับหลังเสร็จภารกิจในการดูแลความปลอดภัยก่อนถึงสภ.หนองจิกประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นค่ะผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดแบบเร่งด่วนแล้วก็กดชนวนทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บดังกล่าว ส่วนประเด็นสาเหตุเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเพื่อหวังทำร้ายเจ้าหน้าที่ มีการติดตามเฝ้าดูพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่จนรู้ว่าเจ้าหน้าที่จะเดินทางกลับในเวลาเท่าไหร่แล้วก็ฉวยโอกาสในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติหน้าที่เข้าก่อเหตุค่ะ